สวัสดีชาวโซนจีทุกท่านเดี๋ยวผมเอง วิทย์นั่นเองครับหรือ Visit _kung นั่นเอง วันนี้ได้มา ดู Discord ของ โซ อาร์ จี ว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับอัปเดตใหม่หรือ ดู Aura whitelist ที่จะเอามาเข้ามาในอัปเดตหน้า อย่ารอช้าไปดูเลยดีกว่า อันนี้อยู่ในหน้าของ Discord ของ โซ อาร์ จี อัปเดตที่ล่าสุดที่ผมเล่นคืออัปเดต เอ่อเอกหันนะอีเวนต์
จริงมันอัปเดตหนึ่ง
ได้เหมือนเป็นไอ้นี่นะเป็นไข่นี้ไข่กริช ผมหาไม่ทันเฮเดสผมหมดก่อน ใช่ไหมเถอะ เรามาเรามาดู sneak peek ดีกว่าว่ามีอะไร อันดับแรกน่าจะเป็น พอเราสุ่มได้ออร่าอะไรปุ๊บ นี่ พอเขาสุ่มออร่าปุ๊บ สุ่มไปเรื่อยๆอ่ะ เสร็จปุ๊บ พอเราได้ออร่ามาปุ๊บ พอมีออร่านั้นมาอีกมันจะข้ามออร่านั้นแล้วจะกลายเป็นเตือนอย่างนี้เลย ก็ถือว่าดีพอคุณเจอ biome glitch จะได้ไม่ต้องมีอะไรขัดจังหวะ ส่วน พวกการแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวสำหรับ dev คุยกันนั่นเอง อันนี้โพ ก็น่าจะเกี่ยวกับการพวก buff อะไรพวกคุยหรือพวก nerf อะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นอย่างนั้น ของ nerf มันจะ nerf หรือ buff นั่นแหละเรื่องของ dev เขา ใน content creator อืม นะสักวันน่าจะไปอยู่ในนั้น ต่อไปก็เป็น Fandom Update อันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไร อันนี้เป็น อ่าลิงก์ของโซนจีนจะมีบอกทั้ง ว่าอันนี้ biome อะไรสามารถจอยมาได้ว่าตอนนี้ biome อะไร นี่อันนี้ก็เช่นแบบเขาบอกว่าอันนี้ biome rainy ถ้าเกิดเขาถ้าเกิดผมจอยไปในเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็จะเจอ biome rainy Merchant ก็พวกมาริไม่ก็ Jester พวกนี้จะขายของพวกน้ำยาอะไรอย่างนี้ อันนี้พวก stat tracker พวกที่ได้ออร่าดีๆ นี่จะขึ้นอย่างนี้ถ้าเกิดอยู่คุณอยู่ในเกม นี่มันจะอย่างนี้ อ้าว Celestial เก็บไว้ก่อน ไม่มีน้ำยา ไม่มีน้ำยาครับเศร้า แต่ค่อยเดี๋ยว นี่นี่เป็นพวก อันนี้ stat ที่มีเยอะที่สุด ไม่สิ อันนี้ stat ที่ได้ อ่ะ นี่ เขาได้การกระทัว เอ๊ะเขาใช้น้ำยาอะไรนะ เดี๋ยว เขาไม่ได้ใช้ ไม่มี heavenly อุ้ย พี่ชายโชคดี นี่นี่ Oblivion อันนี้หาจาก Jester นั่นเองพ่อค้าเร่ร่อน นี่ อู้อันนี้เสียงดัง เขาได้ memory หนึ่งใน หนึ่งพัน ถ้าเกิดเขาใช้น้ำยา Oblivion พี่เกิดแค่ อย่างเดียวที่ได้ Oblivion แล้วก็ Memory โอกาส Oblivion ถ้าเกิดใช้ Oblivion จะใช้ หนึ่งร้อยส่วน Oblivion จะได้หนึ่งในสองพัน นั่นเอง อันนี้อะไรอ่ะ เซเตอร์เดี๋ยวค่อยดีกว่า อันนี้ยังไม่ค่อยอะไร Whitelist Aura ดูสิ Hazard Ray Aura Hazard ก็ขั้นตอนของ Hazard ก็เป็นอันนี้ Hazard Ray ที่เขาโพสมานี่ อันนี้ นี่ อันนี้ต่อไปเป็นออร่าใหม่เหรอ Guardian ผู้พิทักษ์ เออ นี่ก็เท่ อ่ะกดไปก่อน อันนี้คือ Star Chaser หนึ่งในหนึ่งจุดสองห้า ไม่รู้ว่าหนึ่งจุดสองห้าล้าน แต่ไม่น่าขนาดนั้น อันนี้สวยสวย อันนี้สวยมากเหมือนเป็นเราดึงพลังจากดาวมา ช่วงนี้ผมก็ไม่สบายครับ เสียงเปลี่ยนหน่อย อะไร mermaid mermaid เหรอ อันนี้เป็นวาฬเหรอ อ๋อ อันนี้ตัวอะไรช่างเถอะ แต่อันนี้ก็สวย อันนี้คือออสเฮสตราเฮสตราหนึ่งในห้าร้อยสามสิบหกแปดแสนเจ็ดหมื่นศูเก้าร้อยสิบสองล้าน อ่ะอันนี้ก็สวย อันนี้คือ อู้ลม อันนี้ไวสวยกว่าในเกมเยอะ ถ้าเกิดรีเมคก็ได้ รีเมคก็รีเมคได้นะ สวยดีอันนั้น อู้อันนี้สวยสวย อันนี้ อุ้ยเดี๋ยว Oblivion เหรอ เอ้ย Obsession อู้ มี มีนี่ด้วยดอน มีคำบอกด้วยใคร อุ้ย นี่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่กว่าแต่ก่อน ผมจำได้นะ แต่ผมไม่มี ผมยังไม่เจอ biome grid เลยด้วยซ้ำ biome grid ยังไม่เจอเลยนี่ถ้าเกิดคุณอยากรู้ว่า biome grid มาไหม เราดูที่ตรงนี้มันจะมีคำว่า flow in the world แสดงว่าคุณเจอ biome grid มาต่อ อันนี้จะเป็น Honest Honest อันนี้เหมือนสายฟ้าเลย อันนี้สายฟ้าแหละ มีก้อนพลังงานด้านหลังด้วย เอ้ยอย่าก้อนพลังงานอันนี้คล้ายๆ Hyperworld จังเลย Hyperworld จะเป็นอย่างนี้ นี่ มีไอ้สามเหลี่ยมนี่เหมือนกัน อันนี้ก็มี อู้ดัง อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็เท่ อ่าอ่าถือว่าถือว่า อันนี้คือ Unbreakable Revamp อู้อ๋อ Aura Limited ตอนบรรยากาศ biome Hell มาแฮะด้วย Abomination ก็ เอ้ย Omittable นี่ จะเป็นอันนี้ ออร่าที่ผมดูไปเมื่อกี้นี่ สวยสวยสวย ใส่ common กัน อันนี้เป็น เพจอะไรวะน่ะ exception page exception อันนี้คล้ายๆเหมือนกรีดผสมกับ pixelation เลย อันนี้ก็ เออมีการแบบคล้ายๆ error อะ มี glitch อ่า อันนี้ให้ให้สวยๆ อันนี้ โอ้โหฮะ โอ้โห Heliocentric อืม มาชิงการกันทัวร์หรือ การกันทัวร์ก็อันนี้หนึ่งในสี่ร้อยสามสิบล้าน นี่อันนี้ น่าจากไบโอสตาร์ฟอร์อันนี้โอ้โห เหมือนเหมือนตัวเอฟกาแล็กซี่อ่ะ โอ้โหหนึ่งในเก้าสิบเก้าล้านเก้าสิบเก้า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  เยอะเนี่ย อ่ะ อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ถ้าเกิดย้อนเข้าก็ ดีอุ้ย Astral Astral นี้สวย มี detail เยอะด้วย มีด้านพื้นด้านล่างก็มี นี่ในเกมเนี่ยแบบอื้อหือ ในเกมถ้าเกิดมันเพิ่มออร่าแบบนี้ได้ก็เท่นะ เท่มากด้วย ไปต่อเลยอ่ะ อันนี้เป็น Sky Brush เหมือนนั่งจรวด น่าจะเร็วซะด้วย ถ้าเกิดเพิ่มความเร็วได้ก็ดี อันนี้เหมือน เออ ดีก็สวย อันนี้เหมือนปาร์ตี้เลย อันนี้ปาร์ตี้เหรอ ไม่สิ อันนี้จรวดแต่เวอร์ชันปาร์ตี้อย่างนั้นจะดีกว่า นี่ไปแล้ว หมดละฮะ อย่าเพิ่งดีกว่า ไปดูด้านบนกัน นี่อันใหม่ เฮ้ยบอล นี่ เอออร่านี้สามารถเอาไปทำน้ำยาได้ Rounded นี่จะเป็นออร่านี้ ออร่าเหมือนโดนโซ่ตึงเอาไว้ นี่ เท่นะเท่ เออเท่เท่ อันนี้ก็เท่เหมือนกัน อันนี้อาจจะมีแสงไฟมากกว่า อันนี้อะไรอะ Rocket Man จรวดแมน มีเพลงด้วย อ่า อันนี้ ก็ก็เท่แต่ ควรเป็นแนวนอนมากกว่า ถ้าเกิดเป็นเหมือนขี่ ไปด้านหน้าจะดีกว่า อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่นี้ Chromatic Genesis Remember อันนี้ Mistake อุ้ย อันนี้สวย นี่ That me here นี่ออร่า Chromatic เหมือนนี้ อันนี้สวยมากเลย มีแสงสีม่วงเปลี่ยนไปด้วย เท่เท่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไร อ๋อ เอาล่ะใช่เถอะ เราดู Aura whitelist กันต่อ อันนี้เกี่ยวกับ อะไรอะ แล้ว อันนี้เหมือนจะเป็นออร่า ต้นข้าวมีมีน้ำชากินด้วย มีกาแฟ อันนี้ก็สวยหนึ่งในสองแสนแปด เหมือนออร่าเจดเลยเอ้ยไม่ใช่เหมือนออร่า แจ๊สนี่เลย แจ๊สนี่ อ่ะนะต่อเดี๋ยว เอิ่มโอเคไปเพื่อน อันนี้อะไรอ่ะอุ้ย Undead Undead revamp Undead Undead ที่เขา revamp อันนี้ Undead ในเกม โอ้โหแตกต่างกันเยอะ อันนี้เป็นหลุมศพเลย อันนี้เป็นแบบงานเข็น โอ้ย อันนี้เคปดูเลอร์อู้ ออนล่านี้ควรให้หลักหลักมันน้อยลงเป็นหลักแสนดีกว่า หลักแสนจะดีหน่อย จะได้ไม่ค่อยยาก อันนี้เป็น นี่ออร่าใหม่นะออร่าใหม่ What the พี่เต้ ต่อเลย อันนี้คือ ควิชช็อกโกแลต อีกช็อกโกแลต กลายเป็นตัวกลายเป็นช็อกโกแลตเลย อันนี้คือ อุ้ยเหรอ Atlas Error เหรอ Atlas Error หนึ่งใน เท่าไหร่วะเนี่ย ห้าร้อยล้านห้าร้อยล้าน ประมาณนี้เพราะผมก็ไม่ชัด อันนี้ เอ้ย นี่ Aura whitelist ที่กล่าวว่ามันมันมี ที่มันจะเข้ามา Update หน้าก็คือ Update นี้นี่ที่มันมีไออนูบิส ที่ได้ไปตอนเปิดเทเบอรี่นั้นนี่อนูบิส ที่เขาเข้ามา นี่ เหมือนกันเดะ ออร่าที่มีโอกาสเพิ่มเข้ามา อันนี้เป็นอะไรอะ Undead Contract วู Undead ก็อันนี้นั่นแหละ แต่เพียงว่าอันนี้ Mutate Contract มันมีร่างตัวเองแยกแยกมาหนึ่งโคนให้หนึ่งตัว อันนี้ cosmetic อีกอัน อุ้ย นี่อะไรเนี่ย มีมีดนตรีรอบรอบรอบด้วย มีโน้ตดนตรี บินไปรอบๆ เออ นี่ก็เท่ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เป็น Undead อู้อันนี้มีเหมือนเป็น อันมีไม้กางเขน มัดอยู่กับตัวฮะเอออันนี้ก็เท่ เท่ เท่ทุกอย่าง โอ้เดี๋ยว โอเค สวยสวยสวย อู้อันนี้ Impeach หนึ่งในสองร้อยล้าน มีดาบปักด้วย อันนี้จะอยู่ในเกมจะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นอย่างนี้ แป๊บนึงเปลี่ยน biome แป๊บ โอ sandstorm โอเค อันนี้คือต้องหาจาก biome corruption นั่นเอง ถ้าเกิดอยู่ใน corruption จะกลายเป็นหนึ่งในสี่สิบล้าน หายาก เอ้ยหาง่ายหาง่าย นี่ออร่าในเกม ในออร่าใน whitelist เนี่ยสวยสวยมากเลย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย การฮาริรีบูม การฮาริบูม เหมือนจะเป็นเกี่ยวกับ พวกโจรสลัดเรืออะไรอย่างนี้ไหม อันนี้ก็เป็นแบบ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอะเดี๋ยว I am the cap ฉันคือขับกัปตัน ใน แม่น้ำนี้ ใน ในเมืองนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ซับให้ อันนี้เป็น community อ่า อันนี้เป็น rune rune ใช่ไหม rune เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ลูมิก ลูมิกหนึ่งในห้าล้าน อุ้ย คล้าย rune เลย rune จะเป็นออนไลน์ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู นี่เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นอันบาว อันบาวอันนี้เวอร์ชันนี้ก็สวยแต่ เหมือน เหมือนในเกมจะแบบ มี ในเกมจะ นี่กว่า เอ้ย อันนี้จะนี่กว่า มันจะออกสวยกว่ามันใน whitelist อัน อันนี้อะไรเนี่ย Aura Creator Exclusive อ๋อ ออร่าเกี่ยวกับ Creator โอเค อันนี้ community community เยอะจังเลย อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้เขาแนะนำกัน บ้านต้นไม้ ใช่ไหม Tree House หนึ่งในสองพันห้าร้อยล้าน อันนี้ใหญ่มากเลย อันนี้ถ้าเกิดไปตัวเราเลยก็จะเดินไปทางซ้ายด้านขวาด้านซ้ายด้านขวา ใหญ่มาก โอ้โห เทียบกับตัวก็ประมาณนี้ อันนี้คือไคจู หนึ่งในสิบเก้าล้าน เมื่อเราไปไคจูเลย อันนี้จะเป็นวิชพร เขียวพรนั่นเอง อันนี้คล้ายๆเหมือนแบบ เราลอยอยู่ ท่ามกลางเวทมนต์ อะไรอย่างนี้ นี่ด้านล่างด้านล่างเป็นรูปดาวด้วย อันนี้ Vortex Vortex คล้ายๆเหมือนประตูมิติเลย เดี๋ยวอันนี้ไปรู้ปึ๊บปึ้งปึ้งโอ้โดนัทไม่ใช่ มิติมิติถึงในสองหมื่นโอ้ยอันนี้เท่สองหมื่น เจ๋ง เจ็ดโอ้ยเจ็ด Warden เจ็ดผู้คุม หนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน อู้ เจ็ด เจ็ดปกติเป็นอย่างนี้นี่ อ่าต่อไปเป็น จากกันทัว อู้ Event Horizon เอ้ยเดี๋ยว โอเคการกระทัวร์จะเป็นอย่างนี้กันค้างไว้เอ้ย Jester มาแป๊บนึงครับ Jester Jester มา Jester เอารีเวนอย่าขายนะโอ้โห แขนผมมีแค่สามแขน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้ อ่ะซื้อน้ำยา ปึ้ง Jester ที่ผมรู้จะเป็นอย่างนี้ เติม speed Rune of Hell ซื้อไว้ก่อน สามห้าซื้อหมด Jester สามารถแลกของได้ ในการที่ biome มันจะมีของตกตามตามกันเช่น สมมติคอร์รัปชันเราจะได้ขวดแก้วนี้มาถ้าเกิดเป็น biome หิมะก็จะเป็น snowy จะเป็นแบบนี้ ไอซ์เลตมาแรกแรกก่อนเลย แลกไป แลกอีก ไบ biome ลมจะมีขวดแก้วอย่างนี้ วินแอสเซท Jester บอยคอยอย่าอย่าเผลอกดขายนะไม่คุ้มไม่คุ้ม เอาไปแลก Oblivion เหรอ ส่วนบอยคอยอยากรู้ว่าหาจากไหน จะหาซื้อได้ตามร้านค้าของมาริ ราคา ห้าแสน แนะนำว่าถ้าเกิดคุณอยากซื้อ Oblivion จริงๆให้คุณ ให้ผู้ ให้ผู้คนนั้นทำธนาคารไว้ก่อนธนาคารจะได้ พอเราสุ่มไปเรื่อยๆเราจะได้ ตังค์ หนึ่งแสนเลเวลหนึ่งของธนาคารจะเก็บได้หนึ่งแสนบาท จากการสุ่มได้พวก แจ็คพอตกับ Guided Guided อ่านว่ายังไงนะนั่นแหละ วาระนี้ที่จะได้เพิ่มขึ้นในธนาคาร มีแจ็คพอตกับ Guided Guided จะเพิ่มในธนาคารเป็นหนึ่งร้อยบาท ส่วนแจ็คพอตจะได้สองร้อยบาท ถ้าพวกคุณทำแจ็คพอตกันเลตมาคุณจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเจ็ดสิบเจ็ดบาท นี่ ไม่จะเป็น ของผมมันบั๊กนะ พอจะไปทำน้ำยาเนี่ย ไอตรงธนาคารมันจะหายไป แต่ตังค์ยังอยู่นะ แต่เพียงแค่ว่าธนาคารจะหายไป ไม่รู้ทำไมนะ เดี๋ยว dev ก็คงแก้ไขแหละ เสียดาย Jester พี Oblivion ไม่มีตังค์ เศร้า อันนี้ก็ไปทำน้ำยาต่อ เมื่อกี้ซื้อมาหก หกสิบขวด เจ็ดสิบเจ็ดไป มีตัวอยู่ในตัวเยอะ เดี๋ยว exotic กับ quartz exotic ผม เอาไปทำถุงมือไปหมดแล้วเดี๋ยว ช่างเถอะ เราเราไปดูออร่าต่อเนอะ จากกระทัวนี่ นี่เป็นกากระทัว ต่างจากในเกมอยู่นะ อันนี้ก็กากระทัวก็อันนี้ อันนี้มันจะมีออร่ารอบๆ จะเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกมันเป็นแบบ เออ มัน มันแตกต่างจากอันนี้มากเลยอ่ะ อันนี้มันมี texture ด้านในด้วย เออ อันนี้สวยสวย What โอ้ อันนี้คือ ตัดเกรซ เกรซ หนึ่งในยี่สิบล้าน เอ้ยห้าสิบล้าน อันนี้เหมือนจะเป็นแบบประตูมิติแบบกาแล็กซี่ อ่ะตัวนี้มิติ อันนี้ไม่รู้ เหมือนเป็นดะ เหมือนอันนี้ก็กาแล็กซี่ น่าจะคล้ายๆกาแล็กซี่อยู่ อันนี้ chromatic อีกแล้ว chromatic นิยมเนาะ นิยมมาก อันนี้ไปแล้ว Moonflower อันนี้ได้จากฮาโลวีนปีสองพันยี่สิบสี่ อันนี้ ก็สวย สวย อันนี้คืออะไร Boss Position อันนี้คล้ายๆ Blossom อ่ะ โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ โอเค ก็ขอบคุณที่มาดูถึงตอนนี้ด้วยกันนะครับ ไม่ไหวละ ไม่สบาย กับครับ เจอกันคลิปหน้าไม่รู้จะเป็นคลิปอะไร แต่เจอกันแน่นอน See you.